ในเหวห้วย ภูเขาป่วย เขมรตามได้โน แม่สอดเอ้ยหรืออยู่น้ำป่าไม่โอ้ยในน้ำแม่นาที ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ แล้วว่าสาธุเด้อ ขอกราบวอนด้วยไทย ธรณี ไปส่งข่าวพอสง่าพิมพ์โสภาแน่เด้อว่ามีญาติพี่น้องทางบ้านได้ส่ง ได้ยินเสียงอยู่ทางฟ้า ห้องมาว่าใส่โกนหู ขอส่งดวงวิญญาณ ให้ทะลุสอดใส่หู ไปถึงเจ้า มาเด้อแม่สดมีดวงเอ้ยพอสง่าพิมพ์โสภาพอปีชาพิมพ์โสภาเอ้ยขอให้มาเด้อเดี๋ยวนี้ ขอให้มาเด้อเดี๋ยวนี้ขันแม่นดวงวิญญาณนี้ ขอให้เจ้าจงห่อดวงลงมา เด้อ เจ้านี่หูจักบ่ พวกลูกหลานเพิ่นเป็นห่วง น้ำโบโบดบ่เมียงโอ้ยไปแล้วแม่นบ่เห็น โอ้ยนอเวน โอ้ย แม่สดเอ้ยก่อนนี้เคยอยู่เคียงไกล แม่ จากไปแสนอะไร อาวรณ์เหลือ เมื่อแม่อยู่แม่คอยให้ คอยจุนเจือ ยามขาดเหลือแม่ เติมแต่ง เป็นแรงใจ ย พ่อสง่าพิมโสภาเอ๋ย ก่อนนี้เคยอยู่เคียงข้าง ความอ้างว้างในดวงจิตไม่ อาจหาย จึงอุทิศส่วนกุศล ให้พ่อปรีชาพิมโสภาไป สบาย สิ่งสุดท้ายได้ ตอบแทนคือกองบุญ แม่สดมีดวงเอ๋ยพ่อสง่าพิมโสภาเอ๋ยพ่อปรีชาพิมโสภาเอ๋ยโปรดลงมารับเอาเถิดหากแม้เกิดชาติหน้า อย่าหมุนมองกราบวอนพระแม่ธรณี จงคุ้มครองอย่าเศร้า หมองแม้เกิดใหม่ ให้สำราญ และจงตัดสินลงมาเข้าสู่วิญญาณขนานกูเด้อแม่เด้อ อย่านอนโคดขี้ผู้ทับหูอื้อบ่ได้ยิน ยกมาโลกบ่ให้เส้นตัดเส้นปล่อยลงมาแน่ทอน ให้ลงมาเอาของอย่าทั้งหลายเอามา ตอนเจ้าลงมานั้นจงหอมา สาเดียงเบียงสาเดียงเบียง มาเด้อแม่สุดมีดวงเอ้ย เจ้าอย่าหยุดแน่นิ่งแข็งยิ่งเข้าให้ยางน้ำมันของยากยิ่งล่ำเมิดแล้วคำบ่เห็นไผ เนมไปใส่ หาวิญญาณ สิพานตาเนมหาเจ้า ขอให้มาเด้อเดี๋ยวนี้ มาเด้อแม่สดมีดวงเอ้ยคุณพ่อสง่าพิมโสภาคุณพ่อปีชาพิมโสภาเอ้ยขอให้มาเด้อเดี๋ยวนี้ พันแม่นดวงวิญญาณนี้ ขอให้เจ้า จงหอดวง ลงมา เด้อ เจ้านี่ฮู้จักบ่ พวกลูกหลานเพิ่นเป็นห่วง นางผู้มวลบ่เมียน โอ้ยไปแล้ว แม่นบ่เห็น โอ้ยนอเวน โอ้ย มาเด้อ แม่สดมีดวง พ่อสง่า พิมพ์โสภาเอ้ย คุณพ่อปรีชา พิมพ์โสภาเอ้ย พี่น้องเฮาชมขณะนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องมาต่อยอด ส่งปัจจัยผ่านพระสงฆ์ในมื้ออื่นเช้าเนาะ มาร่วมกันต่อยอดมื้อนี้ไปหาแม่สดมีดวง มี 5 บาท 10 บาท ตามกำลังศรัทธา พากันมาร่วมกันซื้อทางขึ้นสู่สวรรค์ให้สามดวงวิญญาณนี้เด้อ แม่สด พ่อสง่า พ่อปรีชา